ดาวเสาร์วิปริตวันที่ 7 มิถุนายนถึง 11 ตุลาคม 2565 เวลา 127 วัน โบราณว่าทายโทษทุกข์ให้ทายเสา เหตุเกิดจากกรรมเก่าที่ต้องชดใช้ ดวงโลกประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเสมอ ปีที่แล้วเมื่อดาวเสาร์วิปริตเกิดเหตุการณ์รุนแรงมากมาย อากาศเปลี่ยนแปลงฉับพลันนักวิ่งมาราธอนจีนเสียชีวิต 21 ราย รถไฟฟ้าใต้ดินชนประสานงาที่มาเลเซีย กระเช้าไฟฟ้าตกที่อิตาลี ไฟไหม้โรงงานที่กิ่งแก้ว ลอบสังหารประธานาธิบดีเฮติ อุทกภัยครั้งใหญ่ในยุโรปและอินเดีย ไฟไหม้เรือนจำในอินโดนีเซีย ปี 2565 ระวังอากาศแปรปรวน ทั้งพายุแผ่นดินไหว ไฟไหม้ ไฟสงคราม ความขัดแย้ง อุบัติเหตุรุนแรง สมบัติเก่าของมีค่าโบราณจะถูกค้นพบ เรื่องราวย้อนยุคอดีตจะกลับมา ปิดตำนานผู้มีอิทธิพล จะเกิดเหตุกับสถานที่ก่อสร้าง โรงงานอุตสาหกรรม ผู้ใช้แรงงาน ข่าวใหญ่ต่างประเทศ พม่าตะวันออกกลาง หลังดาวมฤตยูจะยกย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดใน 12 ราศี ควรเสริมมงคลด้วยวิธีใดบ้าง ผู้ที่เกิดราศีมังกร ควรเสริมมงคลด้วยการหมั่นสวดมนต์ไหว้พระ ทำบุญ จะทำให้ดวงชะตาเข้มแข็ง เกิดสติปัญญาที่ดี หรืออาจจะทำบุญเกี่ยวกับหนังสือสวดมนต์ การศึกษาพระสงฆ์และเด็กยากไร้ รับรองว่าปัญหาอุปสรรคจะผ่านพ้นไปด้วยดี ผู้ที่เกิดราศีกุม ควรเสริมมงคลด้วยการขยันสร้างบุญสร้างกุศล ทำบุญบริจาคทานบ่อยๆ ก็จะยิ่งทำให้เกิดอานิสงส์ผลบุญ ทำให้เกิดความสำเร็จเร็วขึ้น ทางด้านการงานกิจการธุรกิจหรือการค้า รวมไปถึงเรื่องความรักที่ดี ช่วงนี้ควรเสริมดวงเพิ่มด้วยการบูชาพระพิฆเนศ ผู้ที่เกิดราศีมีน ควรเสริมมงคลด้วยการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการศึกษา พระสงฆ์ เณร เด็กยากไร้ หรือทำบุญเกี่ยวกับบริจาคหนังสือ หรือบทสวดมนต์ จะเป็นการเสริมดวงคุณในช่วงนี้ ผู้ที่เกิดราศีเมษ ควรเสริมมงคลด้วยการหมั่นสร้างบุญสร้างกุศล ในการทำบุญตักบาตร ถวายสังฆทาน รวมไปถึงการให้ชีวิตสัตว์ การปล่อยนกปล่อยปลา เพื่อเสริมดวงให้ชีวิตราบรื่น และมีความสุขมากขึ้น ผู้ที่เกิดราศีพฤษภ ควรเสริมมงคลด้วยการทำบุญตักบาตร ถวายสังฆทาน ทำบุญเกี่ยวกับแม่และเด็ก เพื่อเป็นการเสริมดวงเกี่ยวกับการเริ่มต้นใหม่ๆ การให้ชีวิตสัตว์ การปล่อยนกปล่อยปลา ถือเป็นการเสริมดวง ผู้ที่เกิดราศีเมถุน ควรเสริมมงคลด้วยการให้ชีวิตสัตว์ ไถ่ชีวิตโคกระบือ บริจาคโลงศพ และทำบุญกับเด็กยากไร้ ผู้ที่เกิดราศีกรกฎ ควรเสริมมงคลด้วยการสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิ แล้วไหว้พระประธาน ผู้ที่เกิดราศีสิงห์ ควรเสริมมงคลด้วยการสร้างบุญสร้างกุศล ด้วยการสวดมนต์แผ่เมตตา ไถ่ชีวิตโคกระบือ บริจาคโลงศพ เติมน้ำมันตะเกียง ซึ่งจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในช่วงปลายปี ผู้ที่เกิดราศีกัน ควรเสริมมงคลด้วยการไหว้พระพุทธชินราช พระแก้วมรกต หลวงพ่อโสธร ในช่วงนี้ควรสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาและนั่งสมาธิ จะก่อให้เกิดสมาธิและสติปัญญาที่ดี ผู้ที่เกิดราศีตุล ควรเสริมมงคลด้วยการบริจาคทาน ช่วยเหลือคนยากไร้ ผู้ที่เกิดราศีพิจิก ควรเสริมมงคลด้วยการตักบาตรถวายสังฆทาน ทำบุญบริจาคชำระหนี้สงฆ์ ค่าน้ำค่าไฟ ผู้ที่เกิดราศีธนู ควรเสริมมงคลด้วยการให้ชีวิต ปล่อยเต่า ปล่อยปลา มฤตยูย้ายนอสตราดามุสเมืองไทย เตือน สุดสะพรึงเมื่อดาวมฤตยูย้ายจากดวงเมืองราศีเมษไปเข้าราศีพฤษภ หลังจากที่อยู่ยาวมา7 ปี ดาวราหูยังสถิตอยู่ในดวงเมืองก็คือราศีเมษ จะส่งผลกระทบอะไร ทั้งเรื่องการเมือง เศรษฐกิจ ภัยพิบัติ ไฟไหม้ แผ่นดินไหว วันที่ 7 กรกฎาคมนี้ ดาวมฤตยูย้ายออกจากดวงเมืองไปเข้าราศีพฤษภ จะส่งผลกระทบกับอะไรบ้างเรื่องนี้ มฤตยู ราหู การเมือง เศรษฐกิจ ภัยพิบัติพินาศ หลังจากดาวมฤตยูย้ายออกจากดวงเมือง หรือราศีเมษ ไปเข้าราศีพฤษภ ว่าระวังภัยพิบัติ แผ่นดินไหว ไฟไหม้ รวมทั้งการเมืองเศรษฐกิจ ดาวมฤตยูย้ายครั้งนี้จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ไม่คาดฝันมากมาย ให้ระวังเรื่องภัยพิบัติ สึนามิ ภูเขาไฟระเบิด ไฟไหม้กลางเมือง สงครามโลกปะทุหนัก เศรษฐกิจตกต่ำหนัก การเมืองขัดแย้งหนัก จากวันนี้ถึงปลายปีไม่เฉพาะประเทศไทย เหตุการณ์เหล่านี้จะส่งผลกระทบไปทั่วโลก เพราะว่ามีราหูเข้าราศีเมษคือดวงเมืองอีก สลับกับดาวมฤตยูที่ย้ายออกจากดวงเมืองไปอยู่ราศีพฤษภ ส่งผลให้เราต้องเจออะไรที่เราไม่เคยเจอมาก่อน แบบไม่คาดฝัน ฉับพลันรวดเร็ว เตรียมตัวหรือตั้งตัวไม่ทัน ดังนั้นไม่ควรประมาท หมอดูชื่อดังบอกว่า หากดูจากดาวอื่นมาประกอบไม่เฉพาะดาวมฤตยู ดาวเสาร์ก็ตอนนี้อยู่ที่ราศีมังกรและย้ายออกมาไปราศีกุมก็ปีหน้า ดาวเสาร์จะเร่งหรือมีปฏิกิริยาที่เราไม่เคยเจอหรือรู้จักกันมาก่อน หนักมาก แต่อย่างที่บอกต้องใช้เวลาระยะใหญ่ถึงจะควบคุมได้ ตามดวงระบุว่าให้ระวังตั้งแต่กันยายนถึงสิ้นปี 2566 บทสรุป เมื่อถามถึงวิธีแก้ไขต้องทำอย่างไร นอสตราดามุสเมืองไทยบอกว่า อันดับแรกต้องตั้งสติและไม่ประมาท เปิดฟังข่าวสารและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด สิ่งสำคัญการพยากรณ์เหล่านี้เป็นเสมือนการเตือนภัย ถ้าไม่เกิดได้ หรือหากเกิดขึ้นก็จะได้ผ่อนหนักเป็นเบา อย่างที่ผมย้ำเสมอว่า เรามาเตือน เพื่อที่จะผ่อนหนักเป็นเบา หรือไม่เกิดขึ้นดีที่สุด แต่ลีลาการขยับย้ายของดวงดาวมันเป็นแบบนั้น ในทางความเชื่อก็อยากให้ทำบุญสวดมนต์ให้มากๆ โดยเฉพาะผู้นำของประเทศที่ผมย้ำอยู่เสมอว่า ให้ทำบุญประเทศให้บ่อยจนกลายเป็นความปกติ ไม่ใช่สร้างแค่อีเวนต์เดียวก็จบไปจะช่วยได้ หรือถ้าเป็นประชาชนทั่วไป ก็อยากให้ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด และใส่หน้ากากล้างมือ หรือไม่ทำกิจกรรมเสี่ยงต่อการสัมผัสคนมากๆ สวดมนต์เพื่อให้มีสติ จะช่วยผ่อนหนักเป็นเบาได้ โหรชื่อดังกล่าวในที่สุด